ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้ครับมิลานดาร์บี้แมตช์ภาค 2 ครับในเวอร์ชันที่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอินเตอร์ครับเอาชนะมาได้ก่อนจากนัดที่แล้ว 2 ประตูจากเอดินเชโกแล้วก็เฮนริกมาคิตายานครับ 2 นักเตะที่ต้องบอกว่าเส้นทางของเขาเนี่ยมันเหลือเชื่อนะครับมาจากบุนเดสลีกาเหมือนกันมาเล่นอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์เหมือนกันแม้คนละสีแล้วก็มาอยู่ที่กรุงโรมสุดท้ายมาอยู่ที่ inter milan นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะก้าวขึ้นไปสู่นัดชิงแล้วหลังจากที่ทำคนละประตูในสัปดาห์ก่อนส่วนทางด้าน ac milan ก็น่าจะไม่ยอมแพ้ครับล่าสุดอดีตโค้ชของเขาผู้ยิ่งใหญ่อย่างฟาบิโอคาเปโลครับก็ออกมาบอกว่ากระตุ้นลูกทีมยุคใหม่นี่หน่อยบอกว่ารวมใจรวมแรงกันต่อสู้หน่อยคิดว่าปิโอลี่เนี่ยจะสามารถที่จะดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้เพราะรู้ดีว่านักเตะของตนนั้นใครโดดเด่นในเรื่องใดนะครับน่าจะใช้ความรวดเร็วในการเข้าโจมตี inter milan แล้วก็สามารถพลิกกลับมาคว้าชัยแล้วก็เข้ารอบต่อไปได้ส่วนในความเป็นจริงนั้นการนำอยู่2-0ยิ่งเข้าทางของ inter milan ครับยิ่ง inter milan เนี่ยหากใคร เคยรู้มาก่อนว่าเป็นทีมที่ถนัดนักในเกมรับอย่างที่เรียกว่าคาตาเนโชในยุคโบราณครับแม้ปัจจุบันนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วแต่เชื่อเลยครับว่าอาถรรพ์ในทีมที่ยังมี DNA แบบเดิมยังคงอยู่ครับยังเหนียวแน่นในเกมรับแน่นอนมาคอยลุ้นกันครับว่าคืนนี้2ทีมนี้ทีมไหนจากเมืองมิลานจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกงูใหญ่ inter milan หรือว่าปีศาจแดงดำ ac milan